เชื่อไหมคะ ความสุขเนี่ยมันอยู่ใกล้มือเราแค่นี้เองอะแล้วแต่เราจะไขว่คว้านะคะ วันนี้ป้าก็เอาขวดน้ำลิตรครึ่งอะค่ะ เยอะแยะเลยที่บ้านอะ ใช้ เขาเรียกว่าหัวแร้งหรือคอแร้งนะคะ มาตัด ให้ได้ขนาดที่เราพอใจอะค่ะ แล้วก็เจาะรูที่ก้นขวด ตรงกลางขวดหลายๆตำแหน่งค่ะ เปิดโอกาสให้น้ำอะไหลผ่านอากาศมีช่องว่าง มีโพรงอากาศ ให้ความสดชื่นช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ วันนี้ป้าจะทำอะไรเหรอ ป้าก็จะเอาต้นหอมอะที่เลี้ยงไว้ในขวดน้ำ เมื่อคราวก่อนป้าเลี้ยงไว้ในขวดนมอะค่ะ ตัดขวดแล้วก็เอา หัวจุกอะคว่ำลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ต้นหอมวางอะ เขาให้ป้าได้กินตั้ง2 เดือนนะคะ เมื่อวานป้าสังเกตดูรากเขาออกมาเต็มเลยอะ แล้วป้าก็ตัดต้นเขาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ช่องแข็งเอาไว้นะคะ ป้ากิน โดยการนำมาผัดกับอาหารจานเดียวอะค่ะ อะไรอะไรของป้าก็จะใส่ต้นหอมกับผักชีนะคะ เวลาซื้อเข้ามาเนี่ยใช้นิดเดียวก็ทิ้งอะ ตอนนี้ป้าปลูกได้ทั้งหอมและผักชีละ ประหยัดไม่ใช่ประหยัดค่าต้นหอมผักชีค่ะ ประหยัดน้ำมันน่ะที่จะขับรถไปตลาดนัดน่ะนะคะ แล้วเกิดความภูมิใจด้วยค่ะ วันนี้ป้าตัดขวด ใช้เวลาสั้นๆน่ะ ลองแค่4 ขวดก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปดูว่า ดินที่ป้าปรุงเอาไว้เนี่ย ที่เหมาะสมกับต้นหอมอะค่ะ ป้าก็ไปเลือกดินที่ปรุงไว้แล้วมาใส่ขวดทั้ง4 ขวด และใส่น้ำลงไปค่ะ ให้มีความ ชุ่มพอสมควรจะเห็นว่าดินป้าเนี่ย ไม่ได้มาร่อนหรอก เพราะป้ามีความเชื่ออยู่ว่าชาวสวนน่ะไม่ต้องร่อนดินทั้งสวนเหรอ กว่าจะได้พืชผักอะนะคะ ธรรมชาติอะ มันต้องปรับตัวค่ะ พืชผักก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะ ทีนี้ต้นหอมที่ป้าบอกว่าปลูกไว้ในขวดนมอะค่ะ เนี่ยดูสิคะรากยาวๆอะ ป้าก็จะตัดส่วนที่ยาวเกินอะออกไปบ้างนะคะ ลด ภาระของการหากินทางรากอะ เขาได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ต้นไม้เนี่ยเมื่อเราตัดเขาอะ เขาก็จะต่อสู้ค่ะ ตะเกียกตะกายเพื่อการมีชีวิตอยู่รอดอะ พอเราตัดรากเขาออกไปบางส่วนนะ รากที่เหลือก็จะทำหน้าที่แทนส่วนที่ถูกตัดไปค่ะ เนี่ยค่ะ ป้ามาทำได้4 ขวดนะ และ รดน้ำให้พอชุ่ม สังเกตว่ารูที่เราเจาะไว้เนี่ย น้ำไหลได้ไหมอะ แล้วไปวางไว้ในที่ร่มแสงรำไรก่อนค่ะ สัก 2-3 วันนะ ต้นหอมเป็นอะไรที่ปลูกง่ายที่สุดแหละ ง่ายกว่าต้นหอมก็หญ้านี่แหละค่ะ ลองดูนะคะ ลองทำตามนี้ค่ะ ชาวสวนน่ะเขาทำเป็นอาชีพก็อาจจะเห็นเป็นเรื่องขำนะ แต่ป้าทุนดีเห็นเป็นเรื่องมีคุณค่าค่ะ อันนี้ป้าก็เอาพลาสติกที่แจกมากับอะไรต่อมีอะไรในบ้านน่ะมาเจาะรู แล้วก็ใส่ดินน่ะ ดินที่ป้าปรุงเอง เอาหัวหอมที่เหลือกินนะคะ เอามาฝังไว้ไม่เกิน3วันค่ะ เขาก็จะงอกออกมาให้เราเห็นเนี่ย แล้วเราก็รอเอาไปใช้อะไรได้เยอะแยะ ผักชีค่ะ เป็นความภูมิใจนำเสนอเลยนะ ป้าปลูกทีไรตายทุกที คราวนี้ป้าเอาจริงค่ะ งอกจริงด้วยค่ะ จากนั้นก็มีผักชีใบเลื่อยที่คราวนี้เขารอดจริง ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ